สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมายามเบ็ดครับ พ่อลาวใส่ไว้หว่างแลงครับ ก็เลยกินข้าวแลงแล้วก็เลยมายามนำลาวครับ พ่อลาวมาใส่ไว้หว่างแลงครับ ครับพี่น้อง เป็นริมห้วยครับพี่น้อง ใส่เบ็ดห้วย บรรยากาศดีครับพี่น้อง ยามมื้อคืน ระยะทุ่มกว่า 2 ทุ่มนี่แหละครับ มาลุ้นกันครับพี่น้องว่าสิถืกจักโตบ่ <laughs> ทำแต้มครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ สิได้จักแต้มครับมื้อนี้ เสียดายครับ บ่ได้มาถ่ายตอนพ่อลาวมาใส่หว่างแลงเนาะครับ วันนี้ก็ มื้อนี้กินข้าวแลงแล้วก็เลยออกมายามนำลาวครับ ใส่เบ็ดจักหลังพ่อ
30 หลังนี่ล่ะ
ครับพี่น้อง พ่อลาวว่าใส่เบ็ด 30 หลังครับ มาลุ้นเบิ่งครับพี่น้องว่าสิได้จักโตเบ็ด 30 หลัง ได้เหยื่อหยังพ่อ
เหยื่อฮวก
ได้เหยื่อฮวกพะนะครับพี่น้อง พุ้นล่ะครับ เบ็ดลาวก็ลงไปใส่ริมห้วยพุ้นล่ะครับพี่น้อง โอ้ ลมครับพี่น้อง อากาศเย็นเย็นครับ <laughs> มาลุ้นเบิ่งครับพี่น้องว่าเบ็ด 30 หลังนี่สิถืกปลาจักโตครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้เพิ่นโชคดีมื้อนี้เด้อครับเด้อ <laughs> ผู้โชคผู้หมานครับ สำหรับผู้บ่โชคบ่หมานนำเพิ่นก็หากินตามเคยครับผม ตามวิถีอีสานคือเก่านั่นแหละครับ พุ้นครับพี่น้อง เบ็ด คันถืกจั่งค่อยสิลงไปเอาครับ กับเบ็ดหล่อนก็จั่งค่อยสิลงไปเสียบเหยื่อครับพี่น้อง ครับ พ่อลาวว่าเบ็ดหลังนั้นหล่อนพะนะครับพี่น้อง ลาวก็กำลังลงไปครับ หากินตามวิถีอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง กรุงเทพฯกรุงไทยก็งานมันบ่ดีเนาะครับ โรคภัยไข้เจ็บก็หลาย ก็เลยได้กลับมาอยู่บ้านอยู่ซองครับ มาหากินตามวิถีอีสาน ใส่เบ็ดตามลำห้วยครับพี่น้อง โอ้นครับ ลำห้วย ไปเรื่อยๆครับ พ่อลาวว่าเบ็ด 30 หลังครับพี่น้อง มาลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้องว่า เบ็ด 30 หลังนี่สิได้ปลาจักโตครับ ครับ เป็นริมห้วยครับพี่น้อง ใส่ไปนำห้วยครับ ครับ ใส่ไปเป็นระยะระยะไปครับพี่น้อง หว่างแลงช่วงที่พ่อลาวมาใส่ไว้ก็บ่ได้มาถ่ายนะครับ ผมก็ยาก <laughs> พอดีว่างงานนะครับ อากาศดีๆ มื้อนี้กินข้าวแลงแล้วเลยออกมายามนำลาวครับพี่น้อง <laughs> พ่อลาวก็อยู่ริมห้วยใกล้ๆ เบ็ดพุ้นล่ะครับพี่น้อง ผมก็อยู่สันเทิงคูห้วยครับ <laughs> มาลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้องว่า 30 หลังนี่สิถืกจักโตครับ นี่แหละครับพี่น้อง หากินตามวิถีอีสานครับ หล่อนอีกแล้วครับพี่น้อง บ่ทันเห็นปลาถืกครับ บรรยากาศลมครับพี่น้อง นอกท่งลมแฮงๆ ครับ ตอนนี้ก็บ่ทันเห็นถืกจักโตเนาะครับพี่น้อง ครับ มาลุ้นต่อครับพี่น้อง <laughs> ยามเบ็ดบ่ทันเบิดครับ ว่าถ้าลุ้นเบิ่งว่า ยามเบิดทั้ง 30 หลังแล้ว สิได้จักโตบ่เนาะครับ มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง นี่ก็เป็นห้วยนะครับ ห้วยอยู่เลาะหมู่บ้านนี่แหละครับ อยู่ใกล้ๆ หมู่บ้าน หากินครับ บ้านอยู่ใกล้ห้วยครับพี่น้อง ใส่เบ็ดใส่หยังกันครับ ผู้ลางคนก็ใส่ด่างใส่หยังนะครับ ครับ <laughs> ครับ ลมครับพี่น้อง มื้อนี้ลมแฮงครับ บ่รู้ว่าสิถืกบ่เนาะครับ ตอนนี้บ่ทันได้จักโตเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ฝนตกมา อีสานบ้านเฮาก็อุดมสมบูรณ์ดีครับพี่น้อง จักหน่อยก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนากันแล้วครับ ปีนี้รู้สึกว่าฝนสิดีเนาะครับ ฝนก็มาแต่หัวปีนะครับ ปกติยามนี้เดือน 4 เดือน 5 ก็เป็นหน้าแล้งครับพี่น้อง แต่ว่าปีนี้น้ำมาครับ ปรากฏว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ปีนี้ เพราะว่าเราก็ได้เหยื่อฮวกมาครับพี่น้อง ได้ฮวกมาเฮ็ดเป็นเหยื่อมันเนาะครับ ลุ้นกันต่อครับพี่น้องว่าสิถืกบ่เนาะครับ ฝั่งพุ้นก็มีคนใส่เด้อครับพี่น้อง พุ้นฝั่งห้วยทางพุ้น แต่ว่าเพิ่นน่ะบ่ทันออกมายามครับ ครับพี่น้อง พ่อลาวว่าถืกแล้วพะนะครับ ครับ ผมก็สิลงคือกันครับพี่น้อง <laughs> นี่ถืกแล้วครับพี่น้อง โอ้ ว่าพี่ ว่าพี่ <laughs> มันสิหลุด <laughs> นี่ครับพี่น้อง ถืกแล้วครับ ได้แล้วครับ แต้มหนึ่ง ถืกปลาค่อครับพี่น้อง <laughs> น่านะครับ หนึ่งตัว ได้แล้วแต้มหนึ่งครับพี่น้อง ลุ้นหลังต่อไปเลยครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับ ห้วยก็ขึ้นยากไปยากครับพี่น้อง มันเป็นสันครับ ครับ เบ็ด 30 หลังครับพี่น้อง ได้แล้วตัวหนึ่งครับ ครับพี่น้อง มาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ลุ้นหลังต่อไปต่อเลยครับ บรรยากาศลมเย็นนะครับ ลมหนาวๆ ครับพี่น้อง ปกติถ้าปลาสิกินดีนี่ คือต้องอ้าวๆ ครับ ฮ้อนๆ อ้าวๆ จั่งซี้ครับพี่น้อง ปลาจั่งค่อยสิกินเบ็ดดีนะครับ คันลมๆ เย็นๆ หนาวๆ จั่งซี้ก็บ่เท่าใดนะครับ เบ็ดที่พ่อลาวมาใส่ไว้ 30 หลังครับพี่น้อง ได้แล้วตัวหนึ่งครับ ใกล้สิเบิดไปเนี่ยพ่อ ครับ ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง <laughs> ได้ป่นแล้วครับพี่น้องตัวหนึ่ง <laughs> ลุ้นกันต่อครับ มันลมครับพี่น้อง กันบรรยากาศใส่เบ็ดมันต้องอ้าวๆ ครับ อ้าวๆ อ้าวๆ ฮ้อนๆ ยุงหลายๆ ครับ ยามเบ็ดแล้ว นั่งเบิ่งต่อไป ก่อไฟผิงตามเถียงนาครับพี่น้อง เสียงดิ้นอยู่ข้างหน้าครับพี่น้อง แต่ว่าจักสิแม่นถืกเบ็ดบ่ซั่นล่ะครับ หรือแม่นปลาบ่อนซื่อๆ ได้ยินเสียงดิ้นอยู่ครับพี่น้อง ครับ สงสัยสิแม่นปลาบ่อนครับ นี่แหละครับพี่น้อง วิถีอีสานบ้านเฮาครับ หากินหาอยากครับ ตามวิถีอีสาน คนอีสานเฮาครับ
ถืกแล้ว ถืกแล้ว ลงพุ้น ลงพุ้น ถืกแล้ว
ถืกแล้วพุ้นนะครับพี่น้อง พอลาวว่าถืกแล้วพุ้นนะ อยู่ไสบุ เบ็ดผมก็บ่เห็นครับ <laughs> คูห้วยก็สั่นๆ ครับพี่น้อง พุ้นพ่อลาวอ้อมไปลงทางพุ้นมาครับพี่น้อง ลาวว่าถืก สงสัยสิอยู่ซื่อนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ <laughs> ครับพี่น้อง ผมไปทางพุ้นครับ เพราะลาวว่าถืกอีกแล้วครับ แต้มที่สองมาอีกแล้วครับพี่น้อง อื้อ หนูใหญ่ครับพี่น้อง อู้ พุ้นครับ พุ้นพ่อ หลังนั่นถืกอีกแล้วพ่อ
ปลาดุกใหญ่บัดนี้
โอ้ แต้มที่สองครับพี่น้อง ยกขึ้นมาพ่อ นี่ครับพี่น้อง ปลาดุกครับ หลังนี่ครับ <laughs> ฝั่งมันสั้นครับ ผมไปถ่ายไกลบ่ได้ครับ ไปถ่ายไกลบ่ได้ <laughs> นี่ครับ พ่อลาวย่างมาให้เบิ่ง โอ้ ตัวปลาดุกไหมครับพี่น้อง โอ้ เอา พ่อเห็นแล้ว พ่อเอาใส่ถุงเลยครับ อย่ามันหลุด
พุ้นหลังพุ้นครับ
<laughs> พุ้นครับพี่น้อง หลังพุ้นก็ถืกครับ ถืกเรียงหลังเลยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ หมานแล้วครับพี่น้อง หมานแล้ว สามตัวแล้วครับ โอ้ย พุ้นครับพี่น้อง ปลาดุกใหญ่ครับ ปลาหักเงี่ยงเหยียบสิบ่ได้ครับพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ปลาดุกตัวเนี้ย นี่ครับ ได้แล้วครับ สองแล้วครับพี่น้อง เบ็ด 30 หลังได้แล้วสองครับ เมื่อกี้หนูใหญ่ครับพี่น้อง แล่นไปนี่ครับ บ่ฮู้ว่าพี่น้องสิเห็นบ่เนาะครับ ผมจักว่าสิถ่ายทันบ่บุเนาะครับ ตัวบักใหญ่เลยเด้อครับพี่น้อง หนูแล่นตัดไปนี่ครับ แล่นริมห้วยไปเลยครับพี่น้อง <laughs> สองแต้มแล้วครับพี่น้อง ได้สองตัวแล้วครับ เบ็ด 30 หลังครับ นี่ครับ เคลื่อนมาอีกครับพี่น้อง ถืกอยู่นี่อีกตัวหนึ่งครับนี่ นี่ครับพี่น้อง ถืกอีกแล้วครับ นี่ครับ ถืกอีกแล้วครับพี่น้อง ปลาดุกอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ ถืกอีกแล้วครับ ปลาดุกใหญ่ โอ้ ตัวปลาดุกใหญ่ครับ ครับพี่น้อง โอ้ ปลาดุกห้วยมีแต่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง พ่อลาวก็อยู่ริมฝั่งห้วยนะครับผม บัดยืนอยู่คูห้วยครับ มันลงไปยากเนาะครับพี่น้อง ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ข้างบนครับ เห็นอยู่ดอกเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ แต้มที่ 3 ครับผม โต 3 ครับ ปลาดุกใหญ่คือกันครับพี่น้อง
30 หลัง
เข้าถุงแล้วครับพี่น้อง ตัวที่ 3 ครับ <laughs> ครับพี่น้อง คลิปนี้ผมขอจบคลิปเป็นรอบนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายเป็นตอนที่ 2 ครับพี่น้อง ติดตามต่อไปครับ